โคตรพยัคฆ์โลกาวินาศตอนที่ 41 องค์กรต่อต้านมนุษยชาติพริบตานั้นเหล่าวัยรุ่นต่างกลายเป็นสิ้นหวังทั้งหมดสบมองกันและกันด้วยดวงตาที่เบิกกว้าง ฉินเฟิงกวาดสายตามองรอบๆและพบว่าเฉินหมิงไม่ได้อยู่ที่นี่อีกต่อไปแล้ว แต่เจ้าหยวนหยวนยังอยู่ไม่เพียงแค่นั้นท่าทีของเธอยังดูอ่อนปวกเปียก มึนเมาเหมือนกับว่าจะถูกมอมไวมากจนเกินไปได้แต่นอนฟุบลงกับพื้นไม่มีกำลังที่จะหลบหนี ฉินเฟิงเองก็ไม่มั่นใจแต่คาดว่าเจ้าหยวนหยวนน่าจะถูกวางยากลุ่มชายฉกรรจ์เริ่มบุกเข้ามาจับกุมตัวนักเรียนฉากนี้เปรียบดั่งหมาป่าเดินเข้าฝูงแกะ แต่ฉินเฟิงจะปล่อยให้พวกเขาได้รับในสิ่งที่ตนต้องการได้อย่างไร ชิงมีดกษัตริย์ครามพลันถูกชักออกจากฝักประกายสีเงินสาดส่องคละคลุ้งไปด้วยเจตนาฆ่ากลุ่มชายฉกรรจ์ในคราบหน้ากากแมงมุมดำกระจายตัวกันออกไปและในเวลานี้ปืนในมือของพวกเขามันถูกใช้เพื่อการข่มขู่เท่านั้นมิใช่สังหาร เนื่องจากสหายฝั่งตนแยกกันไปตามแต่ละจุดหากยิงสุ่มสี่สุ่มห้าอาจจะโดนพวกเดียวกันได้ แบบนั้นคงไม่ใช่เรื่องดีแน่ด้วยเหตุนี้เองภายใต้สถานการณ์เช่นนี้จึงกลายเป็นข้อจำกัดมากมายสำหรับอาชีพมือปืน และเป็นเพราะพวกมันกระจายตัวกันเคลื่อนไหวเลยกลายเป็นเปิดโอกาสให้ฉินเฟิงพอดิบพอดี กำลังภายในพลุ่งพล่านกระชากไหวฉินเฟิงโฉบกระโจนดั่งศรที่หลุดจากสาย มีดกษัตริย์ครามโบกสะบัดพุ่งผ่านคอมนุษย์ราวกับไม่มีอุปสรรคใดๆต้องไม่ลืมนะว่านี่คืออุปกรณ์รูนที่ทำมาจากวัตถุดิบระดับราชันสัตว์ร้าย เวลาใช้งานมันเลยมีประกายแสงสีเงินวาบผ่านออกมา และตอนนี้เป็นครั้งแรกเลยที่คมมีดได้สูบกินเลือดสดสดฤทธิ์ของมันได้ถูกสำแดงออกมาแล้ว คลื่นคมมีดวาดผ่านในคราเดียวราวกับว่าไม่มีอุปสรรคใดๆเลยพลอยทำให้ใจของฉินเฟิงบังเกิดความสงสัยว่าตอนนี้เขาได้เฉือนคนด้วยใบมีดไปแล้วจริงๆนะหรือ ราวกับว่าเป็นแค่การตัดอากาศในพริบตานี่มันง่ายยิ่งกว่าการตัดเต้าหู้ซะอีกแต่ฉินเฟิงก็ไม่แสดงออกถึงความตะลึงหรือลิงโลดใดๆเขาวาดคมมีดอีกครั้งโฉบเข้าเฉือนคอของอีกคน เป็นอีกครั้งที่ศัตรูถูกตัดคอด้วยมีดกษัตริย์ครามอีกฝ่ายเพียงรับรู้ได้ว่ามีอะไรบางอย่างพุ่งผ่านไป สีหน้าของเขาเผยถึงความไม่อยากจะเชื่อช่างรวดเร็วนี่มันเร็วมากเกินไปแสงสีเงินที่ว่าผ่านได้กลายเป็นความทรงจำสุดท้ายของเขา พรวด คอที่ไร้หัวระเบิดน้ำพุเลือดพุ่งสูงกว่า1 เมตร ทว่าฉินเฟิงก็ยังไร้ซึ่งความลังเลหรือห้วงอารมณ์ใดๆเขามุ่งดำเนินแผนตามเดิมเตรียมสะบัดมีดสังหารอีกครั้ง มันเป็นผู้ใช้วรยุทธโบราณทุกคนระวังตัวไว้ ชายในหน้ากากแมงมุมดำคนหนึ่งบังเกิดปฏิกิริยาตอบสนองเจ้าตัวชักอาวุธออกมาและสับเข้าใส่ฉินเฟิง วืด มีดของศัตรูตัดขวางเบื้องหน้าฉินเฟิงในสมองบังเกิดความคิดแผนการว่า ถ้าฉินเฟิงเลือกที่จะใช้มีดกษัตริย์ครามเข้าปะทะกับเขายามเมื่อสองมีดปะทะยื้อยุดกันช่วงจังหวะนั้นสหายแมงมุมดำคนอื่นๆก็จะฉวยโอกาสนี้โจมตีและสังหารฉินเฟิงลง หากแต่เหตุที่ว่ากลับไม่เกิดขึ้น เห็นแค่เพียงมีดกษัตริย์ครามตัดผ่านใบมีดของตนไปอย่างง่ายดายและเงียบเชียบไร้ซึ่งสรรพเสียงใดๆต้องทราบนะว่าเขาน่าจ่ายเงินไปกว่า 20,000 เหรียญถึงเพียงพอที่จะซื้อมีดทำจากโลหะผสมเหล็กใบนี้มาได้ แต่ความจริงตรงหน้าช่างโหดร้ายมันกลับถูกมีดกษัตริย์ครามตัดขาดราวกับกระดาษบางๆช่วงเวลาเดียวกันนั้นเองกลุ่มแมงมุมดำคนอื่นๆก็สังเกตเห็นถึงประกายแสงจางๆเป็นประกายแสงสีเงินที่มิอาจเพิกเฉยได้ในมือของฉินเฟิงทั้งหมดอดไม่ได้ที่จะตกใจ นั่นมันอุปกรณ์รูนสีเงิน เป็นไปได้ยังไงกัน บ้าเอ๋ยไอ้พวกนี้มันก็แค่เด็กนักเรียนไม่ใช่หรอ คนในกลุ่มเริ่มตะโกนและสาปแช่งส่วนฉินเฟิงพุ่งปราดไปสังหารอีกศพแล้ว ในเวลาเดียวกันช่วงที่ฉินเฟิงและคนเหล่านั้นกำลังต่อสู้กันอยู่รีบไปสิพวกนายใช้โอกาสนี้หนีไปก่อนเร็วเข้า โจห้าวตะโกนเร่งเร้าแต่เขามิได้หลบหนีเจ้าตัวม้วนกลิ้งไปยังสองศพที่เพิ่งถูกสังหารลงโดยฉินเฟิง ฉกอาวุธของอีกฝ่ายมาแต่ในช่วงจังหวะเดียวกันกับที่มือของโจห้าวยื่นออกไป มันก็ประสานกับอีกมือหนึ่งเจ้าตัวเงยหน้าขึ้นและพบว่าเบื้องหน้าเขาคือเสี่ยวจิง ทั้งสองสบตากันและกันเอื้อมมือไปคว้าปืนคนละกระบอกโดยมิเอ่ยคำใดสำหรับทั้งสอง แม้ความแข็งแกร่งจะเทียบไม่ได้กับฉินเฟิงแต่เขาและเธอก็ไม่คิดยอมอยู่เฉยๆให้จับตัว นักเรียนคนอื่นๆเดิมทียังไม่หายตื่นกลัวกับสถานการณ์ตรงหน้าในหัวใจฟุ้งไปด้วยความผวา แต่เมื่อได้ยินเสียงของโจห้าวทั้งหมดก็คล้ายถูกอะไรบางอย่างมาทุบหลังเรียกสติกลับคืน กลุ่มนักเรียนเริ่มพากันหลบหนีไป บ้าจริงสถานการณ์เริ่มคุมไม่อยู่แล้วรีบไปจับตัวนางเด็กผู้หญิงคนนั้นแล้วเผ่นกันเร็ว คนที่เหมือนจะเป็นหัวหน้าตั้งใจแน่วแน่แล้วว่าจะถอนตัวทันที ดังนั้นพวกเขาไม่จำเป็นต้องปกปิดเป้าหมายของตนอีกต่อไปสองคนในกลุ่มวิ่งเข้าหาเจ้าหยวนหยวนทันใดใช่แล้วล่ะเป้าหมายของพวกเขาก็คือเจ้าหยวนหยวนนั่นเอง ช่วยปกป้องเจ้าหยวนหยวนด้วยฉินเฟิงตะโกนทันทีโจห้าวกับเสี่ยวจิงแม้จะไม่เข้าใจว่าทำไมฉินเฟิงถึงต้องการให้ทำเช่นนั้น แต่ทั้งสองก็ไม่ลังเลเลยที่จะก้าวเข้ามายืนขวางเบื้องหน้าร่างที่อ่อนเปลี้ยของเจ้าหยวนหยวน ปังปัง พร้อมกับสาดกระสุนขัดขวางไม่ให้ชายฉกรรจ์เข้ามาใกล้ สำหรับคนในกลุ่มแมงมุมดำแม้ทุกคนจะใส่ชุดกันกระสุนแต่ก็แค่ชุดไม่นับรวมหัว ดังนั้นหากบังเอิญมีกระสุนยิงทะลุเข้ามาพวกเขาก็มีโอกาสตายเหมือนกัน มารดามันเถิดคิดจะฆ่าฉันงั้นหรอหนึ่งในกลุ่มเริ่มรำคาญชักปืนออกมาเตรียมที่จะยิง ทว่าในวินาทีเดียวกันนั้นเองร่างกายของเขาก็มิอาจควบคุมราวกับถูกดึงดูดด้วยอะไรบางอย่างเพราะในจังหวะเดียวกันฉินเฟิงก็สามารถคว้าช่องว่างของคนกลุ่มนี้ได้พอดี การต่อสู้ที่ดำเนินมาถึงปัจจุบัน ตอนนี้มีถูกสังหารไปแล้ว5คนภายใต้น้ำมือของฉินเฟิง ขณะเดียวกันยังเหลืออีก7คนและแม้ว่า2คนจะเบนความสนใจไปจับตัวเจ้าหยวนหยวน แต่ในภาพรวมตอนนี้หากมองจากมุมสูงจะพบว่าทั้งหมดล้วนอยู่ล้อมรอบฉินเฟิงเป็นวงกลม ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้สำหรับกลุ่มแมงมุมแล้วมันแทบที่จะเรียกได้เลยว่าเป็นการจับเต่าในเหยือกไห แต่ในมุมมองของฉินเฟิงมันกลับไม่เป็นแบบนั้น ทักษะลับกลืนดาราภายใต้แรงกดดันจากกำลังภายในกลุ่มคนร้ายถูกดึงดูดเข้าหาฉินเฟิงอย่างมิอาจควบคุม ในเสี้ยวพริบตามีดกษัตริย์ครามของฉินเฟิงก็วูบกวาดเป็นวงกลมแสนสมบูรณ์แบบในอากาศ ช่วงเวลาราวกับถูกแช่แข็ง ตุบหัวของทั้งเจ็ดร่วงหล่นลง พรวด หมอกเลือดสาดไปทั่วย้อมพื้นจนกลายเป็นสีแดงฉาน เปลี่ยนเสื้อเชิ้ตสีขาวของฉินเฟิงจนชุ่มฉ่ำไปด้วยเลือด ตุบตุบร่างที่ไร้หัวทยอยกันร่วงลงกับพื้น พอคนร้ายทั้งเจ็ดสิ้นใจลงสภาพแวดล้อมโดยรอบก็กลับคืนสู่ความสงบ แต่แล้วก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าใครเป็นคนเริ่มต้นกรีดร้องความโกลาหลกลับมาอีกครั้ง เด็กสาวบางคนแข้งขาอ่อนเปลี้ยแหกปากด้วยความหวาดกลัวไม่มีเรี่ยวแรงที่จะหลบหนี แน่มันเจ็บ รถพยาบาลเรียกรถพยาบาลเร็วเข้า ฉันถูกยิงใครก็ได้ช่วยที ฟู่ฉินเฟิงผ่อนลมหายใจบรรเทาความตึงเครียด จากนั้นเสียงสัญญาณเตือนภัยก็ดังขึ้น บ่งบอกว่าในที่สุดหน่วยลาดตระเวนก็มาถึง การจู่โจมและระเบิดอย่างกระทันหันเป็นอะไรที่เลวร้ายยิ่ง ดังนั้นจึงเป็นธรรมดาที่หน่วยลาดตระเวนจะได้รับการแจ้งเตือน และมาถึงอย่างรวดเร็วไม่เพียงเท่านั้นรถพยาบาลเองก็มาถึงแล้วเช่นกัน นักเรียนคนแล้วคนเล่าเริ่มทยอยกันถูกยกขึ้นไปบนรถทว่ากำปั้นของฉินเฟิงยังคงเกร็งแน่น เล็บจิกเข้าไปในเนื้อหนังของเขา ทางเรามีคนตายหรือเปล่า น้ำเสียงของฉินเฟิงเกือบจะเย็นชา โจวห้าวกับเสี่ยวจิงที่รับหน้าที่คอยปกป้องเพื่อนร่วมชั้น เมื่อได้ยินคำถามของฉินเฟิงและอารมณ์ที่แทบจะระเบิดของเขา ก็เร่งกล่าวปลอบประโลม ไม่มีหรอกพวกเพื่อนๆของเรายังปลอดภัยดี มีแค่หยางเคียนคนเดียวที่อาจจะต้องตัดขาของเธอ ฉินเฟิงสั่นสะท้านไปทั้งร่าง หยางเคียนได้รับบาดเจ็บสาหัสที่สุดน่องของเธอเกือบจะฉีกขาดด้วยกระสุนปืน แม้ขีดอันตรายจะผ่านพ้นไปแล้วแต่ตอนนี้อาการก็ยังสาหัสนัก บางทีอาจจะต้องตัดขาทิ้งจริงๆก็ได้ นักเรียนทั้งสิ้น 30 คนมี 13 คนอยู่ที่นี่ส่วนที่เหลือสามารถหลบหนีออกไปจากห้องจัดเลี้ยงได้ แต่ณขณะนี้นอกเหนือไปจากผู้ได้รับบาดเจ็บที่ถูกนำส่งโรงพยาบาลหรือทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นในรถแล้ว คนอื่นๆล้วนถูกนำตัวขึ้นไปในรถลาดตระเวนเพื่อตั้งใจที่จะพากลับไปสอบสวนหาเบาะแส และในหมู่คนเหล่านั้นแน่นอนว่ามีเฉินหมิงแฝงตัวหลบซ่อนอยู่เงียบๆเช่นกัน ในเวลานี้ดวงตาของเฉินหมิงช่างดูว่างเปล่า เขามิอาจคาดคิดได้เลยโดยสิ้นเชิงว่าสถานการณ์มันจะจบลงในรูปแบบนี้โคตรพยัคฆ์โลกาวินาศตอนที่ 42 การเล่นละครของเฉินหมิง ความจริงแล้ววิกฤติที่เกิดขึ้นกับอุปกรณ์รักษาเสถียรภาพมิติเมื่อประมาณ1 เดือนก่อน มันเกิดจากฝีมือของมนุษย์ หรือจะเรียกว่าเป็นการทดลองบางอย่างก็ได้และในเวลาเดียวกันนั้นเอง พวกเขาก็สังเกตเห็นถึงตัวตนของเฉินหมิง ตัวตนที่มีลักษณะเฉพาะที่องค์กรมืดชื่นชอบเป็นอย่างมาก เห็นแก่ตัวปลิ้นปล้อนเจ้าเล่ห์หลอกลวง ดังนั้นพวกเขาจึงเชื้อเชิญเฉินหมิงภายใต้ชื่อทีมทหารรับจ้างและในครึ่งเดือนที่ผ่านมา พวกเขาก็สามารถชักชวนเฉินหมิงให้เข้าสู่ด้านมืดได้สำเร็จ ทีมทหารรับจ้างที่ดึงเฉินหมิงเข้าสู่ด้านมืดเป็นหนึ่งในทีมที่มีชื่อเสียงมากในสถานที่ชุมชนทางตอนเหนือ แม้จะรู้ตัวว่าตนต้องทำเรื่องเลวร้าย แต่สำหรับเฉินหมิงเขาไม่คิดว่ามันผิดปกติใดๆ ตรงกันข้ามเขากลับรู้สึกว่านี่คือกฎแห่งการอยู่รอดในป่าใหญ่ต่างหาก ไร้ซึ่งศีลธรรมหรือข้อกฎหมายใดๆมีเพียงความแข็งแกร่งเท่านั้นที่ใช้พิสูจน์ความจริง ไม่เพียงแค่นั้นแต่เฉินหมิงยังรู้สึกอีกด้วยว่า คนที่ไม่สามารถปลุกพลังขึ้นมาได้แท้จริงแล้วพวกมันก็เป็นแค่มดปลวกที่อ่อนแอ ยิ่งได้รู้ว่าทีมนี้ใช้คนธรรมดาเพื่อเป็นเหยื่อล่อสัตว์ร้าย ที่เรียกกันโดยทั่วไปว่าการล่อปลามากินเบ็ดแล้ว เฉินหมิงก็ยิ่งไม่มีข้อโต้แย้งใดๆเจ้าตัวทำกระทั่งเข้าไปแนะนำแผนการดำเนินการตามแผน และยังเป็นนักวางแผนที่ดี ยิ่งนานวันเฉินหมิงก็ยิ่งรู้สึกกลมกลืนไปกับทีมนี้เมื่อแผนของตนเองได้รับความสนใจ ตัวเขาจึงยิ่งรู้สึกมีค่า ส่วนในเรื่องมือที่ต้องเปื้อนเลือดและหัวใจที่คล้ายถูกความชั่วร้ายครอบงำ เฉินหมิงไม่สนใจ เขาคิดว่าตนทำถูกต้องและกำลังจะกลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ และในครั้งนี้คือการทดสอบครั้งสุดท้ายของทีมก่อนที่เขาจะได้เข้าร่วมกับมันอย่างเต็มรูปแบบ พวกเขาบอกกับเฉินหมิงว่ามีองค์กรหนึ่งยินดีจะจ่ายเงินจำนวนมาก เพื่อซื้อผู้ที่เพิ่งสามารถปลุกพลังพิเศษขึ้นมาใหม่ในราคา 30 ล้านเหรียญ และหากเรื่องนี้ประสบความสำเร็จคนจากทางองค์กรจะแบ่งปันส่วนต่างให้กับเฉินหมิงเป็นเงินกว่า 3 ล้านโดยตรง สิ่งที่ดีเช่นนี้มีแตกต่างไปจากของขวัญที่ร่วงหล่นลงมาจากสวงสวรรค์ เฉินหมิงกระตือรือร้น ทำงานอย่างเต็มที่จริงจัง ทักทั้งแชทกลุ่มแชทเดี่ยวหาทุกคน สุดท้ายก็พบเป้าหมายเป็นเจ้าหยวนหยวน แต่ในความเป็นจริงเฉินหมิงต้องการให้เป้าหมายเป็นฉินเฟิงหรือโจวห้าวซะมากกว่า อย่างไรก็ตามเฉินหมิงไม่คาดคิดเลยว่าคนทั้งหมดในทีมของเขาจะตายลง นอกจากนี้คนที่สังหารพวกเขายังเป็นฉินเฟิง ฉินเฟิงมันยังปลุกพลังไม่ได้ไม่ใช่หรือไง ทำไมจู่ๆมันถึงกลายเป็นผู้ใช้วรยุทธโบราณไปได้ แล้วทำไมมันถึงได้มีอุปกรณ์รูนสีเงิน แย่แน่ๆถ้าสถานะของคนพวกนั้นถูกค้นพบเรื่องราวอาจสาวมาถึงตัวฉันก็ได้ ฉินเฟิงไอสารเลวบัดซบบัดซบ เฉินหมิงชิงชังฉินเฟิงอย่างแท้จริง แต่ในเวลานี้ฉินเฟิงเองก็กำลังมองมาทางเฉินหมิงอยู่เช่นกัน สายตาของเขาช่างเย็นเยือกแม้ช่วงนี้จะเป็นฤดูร้อนหากแต่มันกลับทำให้เฉินหมิงสั่นสะท้าน เวลานี้หัวใจของเฉินหมิงยิ่งนานก็ยิ่งหวาดกลัว เขารู้สึกเสมอมาว่าฉินเฟิงคล้ายจะล่วงรู้ได้ถึงอะไรบางอย่าง ตอนนี้หน่วยลาดตระเวนพาตัวนักเรียนที่ไม่ได้รับบาดเจ็บขึ้นมารวมกันบนรถเฉินเหมิงทนไม่ไหว ต้องหลบเลี่ยงสายตาของฉินเฟิง หน่วยลาดตระเวนพาพวกเขาออกจากที่เกิดเหตุอย่างรวดเร็ว เพื่อทำการสอบสวนเมื่อได้นั่งท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่เงียบสงบ สตินึกคิดของนักเรียนก็เริ่มกลับมา แม้ว่าจะยังสับสนอยู่บ้างก็ตาม ในทางกลับกันเป็นฉินเฟิงที่สงบจนน่าประหลาดใจ เหตุการณ์นี้เกือบจะกลายเป็นโศกนาฏกรรมขึ้นพาดหัวข่าวหน้าหนึ่งว่า กลุ่มนักเรียนบริสุทธิ์ที่เพิ่งจบการศึกษาระดับกลางโชคไม่ดี ถูกบุกจู่โจมสังหารลงโดยกลุ่มก่อการร้าย อย่างไรก็ตามเมื่อเปิดกล้องวงจรปิดดูกลับไม่คาดคิดเลยว่าจะมีนักเรียนคนหนึ่ง สามารถจัดการกลุ่มก่อการร้ายที่ว่าลงได้เพียงลำพัง เมื่อได้ดูวิดีโอย้อนหลังจนจบความรู้สึกในตอนนี้ มันคล้ายกับว่าในอกเต็มไปด้วยม่านหมอก เธอรู้มาก่อนใช่ไหมว่าพวกเขาจะมา ผมไม่รู้ ถ้าไม่รู้แล้วทำไมเธอถึงเอาอาวุธมาด้วย นักเรียนที่จบการศึกษาใหม่และเพิ่งได้รับการฉีดยากระตุ้นทำไมจู่ๆถึงได้มีอาวุธรูน ฉินเฟิงเงยหน้าขึ้นมองเข้าไปในแววตากระตือรือร้นของอีกฝ่ายที่กำลังจ้องอาวุธรูนด้วยความสนใจ ฉินเฟิงย่อมรู้ดีว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ เพราะสำหรับทุกคนมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่เมื่อได้เห็นอาวุธรูนสีเงินแล้วจะไม่เกิดความละโมบ เห็นได้ชัดว่าอีกฝ่ายพยายามที่จะหาเบาะแสบางอย่าง และมันคงจะเป็นการดีกว่าหากตนเองให้ความร่วมมือ เมื่อถึงเวลานี้มันคงจะปิดบังต่อไปไม่ได้แล้วว่าใครเป็นเจ้าของอาวุธ ฉินเฟิงมองอีกฝ่ายด้วยความเย็นชา ทั้งๆที่ผมเป็นเหยื่อแท้ๆแต่เป็นเพราะผมดันใช้มีดนี้ไปฆ่าคนร้าย ตอนนี้คุณเลยมาสอบสวนผมซะงั้น ในแววตาของฉินเฟิงสาดประกายสังหาร ไม่ว่าจะก่อนเกิดใหม่หรือหลังเกิดใหม่ฉินเฟิงก็ฆ่าคนไปแล้วมากมาย อีกอย่างสภาพเสื้อผ้าในปัจจุบันของเขามันถูกย้อมไปด้วยสีแดงเลือด ส่งผลให้ภาพลักษณ์ยิ่งดูเย็นชา ทำให้ผู้คนรู้สึกหวาดกลัวคนจากหน่วยลาดตระเวนผวาไปพักหนึ่ง อย่าเข้าใจผิดไปพวกเราก็แค่ถามเพื่อต้องการหาเบาะแสบางอย่างก็เท่านั้นเอง คนจากหน่วยลาดตระเวนกระแอมไอและรีบเปลี่ยนเรื่อง เธอเคยไปทำผิดต่อใครหรือทำให้พวกเขาขุ่นเคืองบ้างหรือเปล่าเมื่อเร็วๆนี้ เรื่องนั้นไม่แน่ใจแฮะ แล้วพวกองค์กรมืดมันพูดอะไรออกมาบ้างหรือเปล่าก่อนหน้าที่จะถูกเธอฆ่า มันบอกให้เอาตัวผู้หญิงมาส่วนผู้ชายฆ่าทิ้งให้หมด คนจากหน่วยลาดตระเวนขมวดคิ้วทันทีและบันทึกคำพูดของฉินเฟิง จากนั้นก็เริ่มสรุปตั้งสมมุติฐานในหัวใจ ในเวลานั้นเองฉินเฟิงก็กล่าวเสริมว่า แต่หลังจากนั้นพวกเขาก็เผลอหลุดปากออกมา ว่าผู้หญิงที่ต้องการจะจับคือเพื่อนของพวกเราที่เป็นผู้ใช้ ability คนเดียวเท่านั้น ผมสงสัยว่าพวกเขาต้องการจะทำร้ายเธอ เมื่อได้ยินว่าเป้าหมายคือผู้ใช้ ability หัวใจของคนจากหน่วยลาดตระเวนก็กระตุกไหว ฉินเฟิงถือว่าตนบอกทุกสิ่งที่รู้ออกไปหมดแล้วก็ไม่ชี้แจงอะไรมากไปกว่านี้ พอถามอย่างอื่นฉินเฟิงก็เลือกที่จะตอบปฏิเสธ แม้จะตอบคำถามไม่มากแต่ก็ทำให้หน่วยลาดตระเวนได้เงื่อนงำใหม่ เขาเลยเอ่ยเสริมให้อีกนิดว่า สถานะของคนพวกนี้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นกลุ่มแมงมุมดำเสมอไป แต่คิดว่าน่าจะมีนักโทษหลบหนีปะปนอยู่ในกลุ่มพวกมันเช่นกัน และบางคนก็จัดตั้งทีมทหารรับจ้างขึ้นในชุมชนทางตอนเหนือ ดีละฉันเข้าใจแล้วขอบคุณสำหรับข้อมูล อย่างน้อยนี่ก็ช่วยให้พวกเขารู้สถานะของฝ่ายตรงข้าม แม้ตนจะตกอยู่ในตำแหน่งผู้ต้องสงสัย แต่ฉินเฟิงก็สามารถพลิกสถานการณ์ฝั่งตนให้กลับมาได้เปรียบในตอนท้าย โอเคขอบคุณสำหรับความร่วมมือของเธอ ถ้าทุกอย่างคืบหน้าแล้วฉันจะติดต่อเธอไปอีกครั้ง ครับ ฉินเฟิงออกไปรวมตัวกันกับคนอื่นๆ โจห้าวกับเสี่ยวจิงกำลังรอเขาอยู่ก่อนแล้ว ทำไมถึงเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นกันได้นะ หยางเคียนน่าสงสารเกินไปแล้ว เสี่ยวจิงกัดฟัน ผลการผ่าตัดเสร็จสิ้นลงแล้วหยางเคียนร้องไห้ไม่หยุดเลยที่ต้องตัดขาของตัวเองไป สีหน้าของฉินเฟิงตึงเครียดอย่างถึงที่สุด พอดีว่าฉันมีธุระบางอย่างที่จะต้องทำ ขอตัวก่อนนะ ฉินเฟิงอ้าปากแยกตัวออกไปทันที ก็ได้แล้วเจอกัน เสี่ยวจิงพยักหน้าอย่างเงียบๆไม่เหนี่ยวรั้งใดๆ โจวห้าว เฮ้เจ้าบ้าอย่าลืมละว่าต้องไปรายงานตัวกับสถาบันระดับสูงในอีก3 วันนะ ฉินเฟิงโบกมือโดยไม่เหลียวหลัง แสดงท่าทีว่าตนรับรู้แล้ว ทั้งร่างของเขาถูกปกคลุมไปด้วยเลือดเมื่อพบมุมเหมาะๆเจ้าตัวก็ถอดเสื้อนอกออกโยนมันทิ้งลงในถังขยะ ปล่อยเสี่ยวไปออกจากในกระเป๋าและหยิบชุดต่อสู้ออกมา หลังจากสวมใส่เสื้อผ้าใหม่ทั้งหมดฉินเฟิงก็กลับไปยังสำนักงานของหน่วยลาดตระเวนเสาะหาสถานที่เหมาะๆอย่างเงียบๆซุ่มหมอบต่ำคล้ายกับนักล่าที่เตรียมพร้อมจะตะครุบเหยื่อของตน ไม่ต้องให้เขารอนานจนเกินไปเจ้าตัวก็เห็นชายคนหนึ่งเดินออกมาจากภายใน เป็นเฉินหมิง หน่วยลาดตระเวนก็ไม่ได้ไร้สติปัญญาซะทีเดียวหลังจากที่รู้สถานะของผู้ก่อการร้ายแล้ว พวกเขาก็ตรวจสอบได้ทันทีว่าเฉินหมิงมีความสัมพันธ์บางอย่างกับกลุ่มของพวกมัน หากแต่ด้วยทักษะการแสดงชั้นเลิศของเฉินหมิง และสมองที่คิดล่วงหน้าถึงผลลัพธ์เลวร้ายที่สุดที่จะตามมา ดังนั้นเจ้าตัวจึงแสร้งทำเป็นตกใจและโศกเศร้าในเวลาเดียวกันตอนที่ถูกจี้ถามก็เริ่มพร่ำเพ้อ ไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมเมื่อไม่นานมานี้พวกเขาถึงเอาแต่เค้นถามผม ว่ามีเพื่อนๆที่สามารถปลุกพลังพิเศษขึ้นมาได้หรือยัง ตอนนั้นผมก็เข้าใจว่าหัวหน้าต้องการจะหาสมาชิกใหม่ที่เป็นผู้ใช้ ability ซะอีก ผมก็เลยบอกไปถือซะว่าช่วยให้เพื่อนได้งานแต่ถ้าผมรู้ล่วงหน้าว่ามันจะเป็นแบบนี้ ผมคงไม่บอกอะไรพวกเขาแม้สักครึ่งคำผมเสียใจเสียใจจริงๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งกันนะครับ